ดีครับ วันนี้นะครับ พบกับเด็กหัวไวติวเลขป .5 ตอนที่ 1 นะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ 6 ข้อนะครับ เริ่มจากข้อที่ 1 นะครับ เขาบอกว่า J มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง O มีเงินอยู่ 35 บาท สองคนนี้มีเงินรวมกัน 100 บาท J มีเงินเท่าไหร่ ก็จะเขียนแทน J เท่ากับ x นะครับ แทนโอมเท่ากับ 35 บาทนะครับ หรือเขียนว่า 35 ก็ได้นะครับ เขาบอกสองคนนี้มีเงินรวมกัน 100 บาทนะครับ ก็จะได้สมการเป็น x บวก 35 เท่ากับ 100 นะครับ เขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะครับว่า x คราวนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ เราจะย้ายจากบวก 35 มาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากบวก 35 ก็จะกลายเป็นลบ 35 นะครับ 100ลบ35 จะเท่ากับ 65 นะครับ ก็จะตอบได้ว่า 65 บาทครับ เพราะว่าเขาถามถึง J นะครับ ข้อต่อไปนะครับ โจทย์บอกว่า ดอกไม้มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งมะลิมีเงินเป็น 5 เท่าของดอกไม้ และกุหลาบมีเงินมากกว่ามะลิ 10 บาท ทั้ง 3 คนมีเงินรวมกัน 472 บาทนะครับ เขาถามว่ามะลิมีเงินกี่บาท เราจะแทนดอกไม้นะครับ ให้เป็น x นะครับ ส่วนมะลิก็จะแทนเป็น 5x นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามะลิมีเงินเป็น 5 เท่าของดอกไม้นะครับ ต่อมาเราจะแทนค่ากุหลาบนะครับ เป็น 5x คือเงินของมะลินะครับ บวกกว่า 10 บาทนะครับ เพราะบอกว่ากุหลาบมีเงินมากกว่ามะลิ 10 บาทนะครับ เราจึงเขียนสมการได้ว่า x บวก 5x บวกกับ 5x บวกกับ 10 จะเท่ากับเขาบอกว่าทั้ง 3 คนมีเงินรวมกัน 472 บาทนะครับ ก็คือ 472 เราจะเอา x มาบวก 5x มาบวก 5x นะครับ x บวก 5x จะได้ 6x นะครับ 6x บวก 5x ก็จะได้ 11x นะครับ บวกกับ 10 เท่ากับ 472 นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเอาบวก 10 นะครับ มาย้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 10 นะครับ ก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่า 11x จะเท่ากับ 472 ลบกับ 10 เท่ากับ 462 นะครับ ต่อมานะครับ 11 มันคูณอยู่กับ x อยู่นะครับ เราจะย้าย 11 อีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วจากคูณ 11 ก็จะกลายเป็นหาร 11 นะครับ เขียนอีกบรรทัดหนึ่งได้ว่า x ก็จะเท่ากับ 462 หาร 11 ก็จะได้ 42 นะครับ เขาถามว่ามะลิจะมีเงินกี่บาทนะครับ ถ้าดอกไม้มีเงิน 42 บาท มะลิก็ต้องมีเงิน 42 บาทคูณกับอีก 5 เท่ากับ จะเท่ากับ 210 บาทนะครับ ก็จึงตอบได้ว่า210 บาทนะครับ ข้อต่อมานะครับคือข้อที่3เขาบอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ40 ปีนะครับ เมื่อ5 ปีที่แล้วลูกชายมีอายุน้อยกว่าพ่อ20 ปีนะครับในอีก8 ปีข้างหน้าลูกชายจะมีอายุกี่ปีข้อนี้นะครับเราจะตีตาราง9ช่องนะครับ พอตีเสร็จแล้วนะครับเราจะเขียนข้างบนซ้ายสุดเลยนะครับ จะเขียนว่าอดีต หรือ5 ปีที่แล้วนะครับ เอาใหม่ตัดก่อน
ลบหมด5 ปีก็พอละลบใหม่หมดเลยต้องเริ่มเวลาเริ่มมาเริ่มข้อใหม่ ลบใหม่หมดเลย
อ้าว
อืม
เริ่มอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่งั้นป้าเริ่มไม่ถูกมันเริ่มยากลูก อืม พี่เอาลบเส้นทิ้งออกหมด อืม
ข้อต่อมานะครับ โจทย์บอกว่าปัจจุบัน พ่อมีอายุ40 ปีนะครับ เมื่อ5 ปีที่แล้วลูกชายมีอายุน้อยกว่าพ่อ20 ปีนะครับในอีก8 ปีข้างหน้าลูกชายจะมีอายุกี่ปีนะครับ เราจะมาตีตาราง9ช่องนะครับ โดยซ้ายบนนะครับเราจะเขียนคำว่าอดีต แล้วก็ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะครับ แล้วตรงด้านซ้ายกลางนะครับเราจะเขียนว่า พ่อ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นลูกชายนะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ40 ปีนะครับ ก็เขียนไปว่า40 ปี หรือในอดีต ก็คือ40ลบ5 5มาจากไหนก็คือมาจาก5ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ40ลบ5จะเท่ากับ35ปีนะครับ ต่อมานะครับ เราจะดูพ่อในอนาคตนั่นก็คือ40บวก8เพราะเขาบอกว่า8ปีข้างหน้า เท่ากับ48ปีนะครับต่อมาเรามาดูที่ลูกบ้างนะครับเขาบอกว่า เมื่อ5ปีที่แล้วลูกชายมีอายุน้อยกว่าพ่อ20ปี เราจะแทนปัจจุบันก่อนนะครับให้ลูกชายเป็น x ก่อน แล้วให้อดีตก็คือ5ปีที่แล้วก็คือ x ลบ5ส่วนอนาคตก็คือ x บวก8นะครับ เราจะได้สมการมานะครับว่าคือเป็น x ลบ5จะเท่ากับเขาบอกว่า ลูกชายมีเมื่อ5ปีที่แล้วลูกชายมีอายุน้อยกว่าพ่อ20ปี ก็คือมีอายุน้อยกว่าพ่อ20ปีพ่อมีอายุ35ปีเขาบอกน้อยกว่าก็คือลบ อีก20ปีนะครับ เราก็จะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่า x ลบ5จะเท่ากับ35ลบ20เท่ากับ15นะครับ ต่อมานะครับเราจะย้าย ลบ5นะครับมาอีกฝั่งกลายเป็นบวก5นะครับ15บวก5ก็จะได้20นะครับ ลูกชายในปัจจุบันก็คืออายุ20นะครับแต่เขาถามว่าในอีก8ปีข้างหน้าลูกชายจะมีอายุกี่ปีก็คือ20บวก8นะครับเท่ากับ28ปีนะครับก็ตอบ ไปว่า28ปีนะครับ ต่อมามาดูข้อที่4เลยนะครับโจทย์เขาบอกว่าเดชมีลูกอมอยู่จำนวนหนึ่ง โซนมีลูกอมมากกว่าเดช18เม็ด เอมี่ มีลูกอม เป็น7เท่าของโซนนะครับทั้ง3คน มีลูกอมรวมกัน324เม็ดโซนจะมีลูกอมกี่เม็ด นะครับ เราจะแทนเดทนะครับเป็น x นะครับ ส่วนโซนก็จะแทนเป็น x บวก18นะครับเขาบอกว่าโซนมีลูกอมมากกว่าเดท18เม็ดนะครับ ต่อมานะครับเราจะ แทนเอมมี่นะครับ เป็น เขาบอกว่า7เท่าของโซน7เท่าของโซนก็คือ x บวก18ทีนี้นะครับเราก็จะมาเขียนสมการกันนะครับก็จะได้เป็น x บวก x บวก18บวกกับ7คูณกับ x บวก18เท่ากับ324นะครับ อีกบรรทัดหนึ่งก็จะเขียน ว่า x บวก x บวกกับ18บวกกับต่อมานะครับเราจะเอา17นะครับมากระจายคูณ
เอา7
ต่อมานะครับเราจะเอา7มากระจายคูณกับ x บวก18นะครับ7คูณกับ x ได้ 7x นะครับบวกกับ17คูณกับ18ก็จะได้เป็น126นะครับ ก็จะเท่ากับ324ต่อมานะครับเราจะเอา x บวก x บวกกับ 7x นะครับ x บวก x ได้ 2x นะครับ 2x บวก 7x ก็ได้ 9x นะครับก็เป็น 9x บวก18บวก126เท่ากับ324นะครับต่อมานะครับเราจะเอา18มาบวกกับ126นะครับก็จะได้เป็น144นะครับ เท่ากับ324นะครับ เราจะย้ายบวก144นะครับมาหา324จาก บวก144ก็จะกลายเป็นลบ144นะครับ ต่อมาก็ได้เขียนว่า 9x จะเท่ากับ324ลบ144ก็ได้180นะครับ x ก็จะเท่ากับ9เห็นไหมครับว่า9มันคูณอยู่กับ x เราก็ต้องย้ายมาอีกฝั่ง แล้ว จากคูณก็จะกลายเป็นหารนะครับก็เป็นหาร9 180หาร9เท่ากับ20นะครับ เขาถามว่าโซนมีลูกอมเท่าไหร่ถ้าเดท มีลูกอม20เม็ดนะครับ โซนก็จะมี ลูกอม20บวก18ก็จะเท่ากับ38เม็ดนะครับ จึงตอบได้ว่า38เม็ดครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่5นะครับ ม่อนมีเงิน20บาท แพนมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ทั้งสองคนมีเงินรวมกัน78บาทแพนมีเงินกี่บาท เราจะแทนม่อนนะครับ มีเงิน20บาท แพน มีเงิน x บาท เขาบอกทั้งสองคนมีเงินรวมกัน78บาทก็แปลว่า จะเขียนสมการได้ว่า x บวกกับ20จะเท่ากับ78นะครับ เราจะเอาบวก 20 นะครับ มาย้ายมาอีกฝั่งก็จะกลายเป็นลบ 20 นะครับ x ก็จะเท่ากับ 78 ลบ 20 ก็จะเท่ากับ 58 นะครับ เขาถามว่าแพรมีเงินกี่บาทก็ตอบได้เลยนะครับ ว่า 58 บาท ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาจากราชภัฏพระนครเลยนะครับ เขาบอกว่าพ่อแม่และลูกใช้แชมพูร่วมกัน ใช้ปริมาณที่เท่ากัน โดยจะหมดภายใน 5 วัน ถ้าพ่อใช้คนเดียวจะหมดภายในกี่วัน เราจะมาวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ เพราะว่า3คนใช้ในนี้นะครับ เราจึงแบ่งเป็น3ส่วน เขาบอกว่าโดยจะใช้หมดภายใน5วัน อันนี้ก็คือใช้หมดภายใน5วัน ต่อมานะครับ เราก็จะเขียนคำว่า1คนใช้3เท่า ของ3คน ทุกคนยังสงสัยใช่ไหมครับทำไมถึงเป็น3เท่าของ3คน ถ้าสมมติ3คนใช้หมด5วัน แล้วคราวนี้มันหาร3ก็กลายเหลืออีก1คนนะครับ เพราะว่า1คูณ3ก็เท่ากับ3ก็คือเป็น3เท่าจำนวนวันมันจะเพิ่มขึ้น ก็เลยต้องกลายเป็น3เท่านะครับ เราเขียนได้ว่า3คูณกับ5 3นี้มาจาก3เท่านะครับ3เท่า หรือที่ว่ามาจาก1คนใช้3เท่าของ3คน5เนี่ยก็มาจากใช้หมด5วันนะครับ ก็จะเท่ากับ15วันนะครับ ก็ตอบไปเลย15วันสำหรับวันนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ กับเด็กหัวไวติวเลขป .5 ตอนที่1นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย